สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มาเล่นแบบ Blox Fruits กันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดประตูแชงคูนะครับ
เย้
ไปดูเลยครับ อย่างแรกต้องกดปุ่มก่อนครับ
ตามมาตาม มาตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้
ผมให้เพื่อนนำฮะ
ตามมาดิ
ตรงไหน ตรงนี้ครับ กดแล้วครับ
แล้วก็ ตรงไหนต่อวะเออตรงนี้ตรงนี้อย่างงี้ ไม่รู้ใช่เปล่า
ตรงต้นไม้ ตรงต้นไม้ นี่นี่นี่
เดี๋ยวนะตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้
ตรงนั้นกดแล้ว
กดแล้วมาข้ามไปเกาะนู้นเลย ตรงเนี้ย กดยัง
ดูก่อนยัง
แล้วก็ตรงนี้
นี่
นู่นน่ะเลย
โอเคครับทุกคน ต่อไปให้ไปตรงที่รับ quest ตีลิงครับ ที่รับ quest ตีลิง
ไป
ตรงนี้ ไปข้างใต้ครับ เนี่ยครับ
มายัง
ลงไปเลยครับ แล้วมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลงไป แล้วก็เก็บท็อตครับ
ไป เรืออยู่ไหนอะ
เรือ
เนี่ยเจอละ
ต่อไปให้ไปที่เกาะทะเลทรายครับทุกคน
ไป
โอเค ต่อไปให้เราไปที่เกาะทะเลทรายครับ อยู่ตรงนั้น
ไปดิ
เพื่อไปเอาเหยือกครับ เป็นแก้ว เรือแรงครับ เรือแรงของเพื่อน
ฮัลโหล ฮัลโหล
ค่อยๆไปครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วให้เรามาตรงบ้านนี้ครับ บ้านที่มันโดน ทรายถมอยู่ เข้าไปครับ ให้เข้าไป
เฮ้ยฮัลโหลเราบักอะ
เอา แล้วก็เผากองฟางตรงนี้ครับ เผาเลย เอาท็อตไปแตะ
เราบักกลับมาละ
ท็อตไปแตะ แล้วท็อตก็จะหาย แล้วก็ให้หยิบแก้วน้ำถ้วยน้ำครับ แล้วก็ไปที่เกาะน้ำแข็ง
ตามมา
เอาเรืออยู่นั้น
นี่อยู่นี่
ไม่เห็นมี
มันจะตาย
<laughs> เรืออยู่นี่
เราอยู่นี่เอ้าใครบักกันแน่
เอ้า
เอ้าเฮ้ยเรือบัก
<laughs> ลงมา ลงมา ลงมาเออ
ยังขับยังขับ โอ้ย
เฮ้ย เรือสั่น เรือสั่น โอเค
ไปไป เมื่อกี้ไม่ได้ไปแล้วอยู่เกาะริมเลยแล้วก็คิดว่าทำไมเรือมันบัก
ต่อไป ไปที่เกาะน้ำแข็งครับทุกคน ไปที่เกาะน้ำแข็งต่อเลย
ไปถูก
ถูกไปถูกนะ เกาะน้ำแข็งเกาะสโนว์นะ
เรือ
อยู่ข้างหน้า
เห็นลายขวางตาอยากไปอยากทำร้ายมาก
อย่า <laughs> เรือฟรีอย่าทำอะไรเลยเพื่อน
ทำลายเพื่อนเอง
ให้เราไปที่เกาะน้ำแข็ง แล้วก็ไป ลองน้ำ แล้วก็ไปให้คนขอทานน้ำทุกคน ง่ายๆครับ ไม่ยากมาก ถ้าคุณมีเพื่อน ไม่ดิ ไม่ต้องมีเพื่อนหรอก
ไปหยดน้ำแล้วมาขึ้นมาตรงนี้
ให้เราไปลองน้ำครับ โอเค ลองน้ำจาก น้ำแข็งตรงนี้ แล้วก็ไปให้คนขอทาน ข้างบน บ้านหลังนี้ บ้านที่มีคนขายอยู่
หลังนี้
ครับ
หลังนี้ไม่ใช่เหรอเพื่อน
หลังนี้
ใช่เหรอ
แล้วก็ไปที่เกาะบากี้
อ้าวแล้วสะ รับผมไปเลย
ไปที่เกาะบากี้ต่อ ขึ้นมาดิ
เอาเฮ้ยเดินดิเดินดิเฮ้ยขึ้น
อ๋อ ขึ้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เออ
เออ
ไปที่เกาะบากี้ต่อทุกคน
ไอ้คุณ เนี่ยมึงพาเรากินอะมึงพาเรากินเราอ้วนอ่ะเห็นปะ
ตรงนั้น อ้วนเองก็แบบลำไส้อุดตัน
มีคนขอผลในแชทได้ไหม
<laughs>
พุทพี
ต่อไปให้เราไปที่เกาะบากี้ต่อ
โน
แล้วก็ไปคุยกับลูกชายของคนขอทานเมื่อกี้
คนยากจน แต่ลูกเป็นมหาเศรษฐี
<laughs>
เรารอหลังเกาะนะ
ปีด
เราไปรอหลังเกาะนะ
โอเค แล้วก็ให้มาคุยกับ ตัวนี้ครับ อยู่ตรงเนี่ย ข้างหลังเกาะตรงนี้ ไม่ดิ ไม่ใช่หลังเกาะ ข้างๆเกาะ
เอ้ยเจอกันข้างๆเกาะแล้วกัน
ที่จะมีขาดำขาย แล้วก็มาคุยกับตัวนี้ แล้วเขาจะพูดอะไรมา
เนี่ย
แล้วก็ไป
บาบาโบ
ที่เกาะเล็กๆตรงนั้น อยู่ไหนเนี่ยเฟิร์ส
รอเลยกลางน้ำ <laughs> ขึ้นมายัง
ไปเลย ให้เราไปที่เกาะเล็กๆตรงนั้นนะข้างๆ ข้างๆ ข้างๆ ไม่ใช่เกาะนั้นดิ ข้างๆ เดี๋ยวขับเองเฮ้ย เดี๋ยวขับเอง เดี๋ยวขับเอง
มองไม่เห็นไงโอ้ย
โอเค
<laughs> ทำมันเล็กทำมันเล็กทำมัน
เรือเล็กครับเรือเล็ก
ไม่ใช่
ใจเย็นเดี๋ยวโอเค
ไม่อะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ให้เราไปที่เกาะเล็กๆตรงนั้น แล้วก็ไปฆ่ามอนครับ ฆ่าบอส แล้วก็ให้เรากลับไปคุยกับไอ้ ลูกชายของคนขอทาน เนี่ยครับฆ่าตัวนี้เลย
อ๋อปิดฉาก ปิดฉากเองปิดฉากเอง อ้าวเฮ้ย
แค่นี้ครับ แล้วก็ไปคุยกับ ตัวเมื่อกี้ที่เราคุย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยจะขับอย่างเดียวเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ ไหวไหมเนี่ยอ๋ออ๋อ ตายตายตายโอเค
<laughs> จะ ตายแล้ว
ให้เราไปเกาะบาร์กี้ต่อไปคุยกับ ไอ้เจ้าตัวหัวเหลืองๆ
ไปจอดหน้าจอดหน้าจอดไปจอดหน้าเกาะหน้าเกาะ
โอเคโอเคโอเค ให้เรากลับไปคุยกับตัวเมื่อกี้ที่เราคุยครับ
ไปเอากุญแจแล้วก็โดนฆ่า
เฮ้ย
ลองเฮ้ยเรือจม
ให้เราไปคุยกับตัวนี้ครับ แล้วก็จะได้นี่มาครับกุญแจเปิดประตูบอสแชงคูด เดี๋ยวขับเองเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เรือขยมเรือขยม
เรือบ้า เรือจะจำก็
กันมาโอเค ให้เราไปที่เกาะลิงครับแล้วก็ไปเปิดประตูบอสแชงได้ปกติเลย
ไม่ใช่โดนฆ่าไม่เอานะ
เออ
เดี๋ยวดูให้มีคนหรือเปล่า
ไม่น่ามีหรอก
ไม่เชื่อ
ขอให้บอสแชงเกิดจะได้ตีเลย
ไม่มี ไม่มีใครเลย
บอสเกิดปะบอสแชง
น่าจะไม่รู้
น่าจะไม่เกิด
เกิด
เฮ้ยจริงเด็
เกิด
เฮ้ยเกิดครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราตีบอสแชงคนเดียวเอง ไหวอยู่ละ
เนี่ย
เอ็งอย่าตีดิเดี๋ยวเราไม่ได้บอสเอ็งออกไป
มายืนรอ
โอ๊ย
แล้วช่วยขอช่วย ขอปิดฉากแค่นั้นแหละ ขอ <laughs> รอดาบเอง
เรียบร้อยครับได้ดาบแชงแล้วครับ ดาบเซเบอร์ แค่นี้ครับขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันครับ